ต้นมะกอกโอลีฟนั้นมีมากมายนับ10สายพันธุ์ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์จะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันไป โดยหน้างานของเราในวันนี้จะพามาชมการลงปลูกต้นมะกอกโอลีฟสายพันธุ์
โอฮิบลังก้า Multi Branch
โดยจะทำการปลูกแบบลงบล็อก เนื่องจากต้นมีขนาดที่ใหญ่ และมีกิ่งลีลากว้างขวางแผ่ออกทั้ง3ด้านอย่างงดงาม ทำให้คุณลูกค้าเลือกทำบล็อกแบบเหลี่ยม เพื่อที่จะช่วยทำให้ต้นดูมีมิติมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ สำหรับโอลีฟสายพันธุ์โอฮิบังกา มีความหมายว่า Silver Leaf ในภาษาสเปน เป็นการตั้งชื่อตามลักษณะ character ของต้นโอลีฟสายพันธุ์นี้ ด้วยความโดดเด่นจากสีของใบ ทำให้โอลีฟโอฮิบังกาเป็นสายพันธุ์ที่มีความนิยมสูงในทั่วโลก และยังดูแลง่าย ชอบแดดจัด มีรากใหญ่และลำต้นหนาโดดเด่น ลายไม้โบราณ มีทั้งลักษณะลำต้นตรงและมีกิ่งลีลา ใบที่เพิ่งเกิดจะมีสีเขียวอ่อน เมื่อใบมีอายุมากขึ้น สีก็จะเข้มขึ้น กลายเป็นสีครามเงินหรือสี silver อย่างสวยงาม นอกจากความสวยงามและดูแลง่ายของต้นมะกอกโอลีฟนั้น ยังเป็นไม้มงคลที่มีความหมายดี ที่เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะ สิทธิ และเสรีภาพ นอกจากนี้ยังนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่บ้าน เหมาะกับการนำมาปลูกเป็นไม้ประธานให้กับบ้านมากๆเลยค่ะหากท่านใดที่ชื่นชอบหรือสนใจเกี่ยวกับต้นมะกอกโอลีฟ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับต้นมะกอกโอลีฟ หรือสนใจเข้าชมต้นจริงได้ที่ Olive De Casa ทั้ง 5 สาขาใกล้บ้าน ไม่ว่าจะเป็นสาขาบางนา สาขารังสิต สาขาประชาอุทิศ สาขาพระราม 3 และสาขาย่อย CDC ได้ทุกวันเลยนะคะ